โอ้
ปลาหิมะ
เอา
แช่น้ำผามเนื้อมันหวานเหมือน
เอาเบิ่ง
ไม่หรอ พี่จำเจียวตัวนี้
อืม
เอาเจียวคิ้วเบิ่ง
อืม
พี่น้องมื้อนี้บุญบ้านน้องงิ้วบ้านเมืองกลางเขาก็มาปิ้งปลาคอสดๆมาจากน้องเฮาเองเนาะแม่เนาะ ว่านี่เพิ่นไปจูบนาดีมาก็ได้ปลาคอมา มาทางนี้ก็มาเจอบางอ่อนคั่วเป็ดอยู่โอ้
ซอยซอยบ่แม่นคั่ว
ได้ยินข่าวว่าคั่วแต่เช้าแต่บ่ทันแจ้งป่านนี้ยังบ่ทันแล้ว
โหดตีกันนะ
จักโตจักโตเป็ดนี่
หาโตอันนี้ก็ต้องมาเฮ็ดสองโต
ไป หาโตผมบ่นี่
แม่น
พี่น้องเบิ่งเป็ด
เฮ็ดก้อยเฮ็ด
เป็ดอันนี้ก็แม่นเฮาเลี้ยงเองแม่นบ่จากโลกเลยให้มันบ่นี่
แม่นเป็ดกาเป็ดกาเขินเป็ดกาบ่แม่นเป็ดหลา
เป็ดกา เป็นหยังคือบ่เอาเป็ดหลานให้กันกิน
บ่ย่านบ่มา
เจียว
คันว่าเอาเป็ดหลานให้กันกินจังสิบ่มาหากันแม่นบ่
ย่านจะบ่มาหน่อย
เออใครนี่เจ้าตี้สิบ่มา
ปล่อยมันมาทุกปี
แม่นบ่
มาทุกมื้อเว้นมาทุก
อืม อยู่นี่เลยเด้อเนาะบังอ่อนนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็คั่วเป็ดหาโตผู้เดียวเพิ่น
อืม
เสียหยังกินนี่
เสียเดือดแป้ง
โอ้เสียเดือดแป้งบ่
เลือดแป้งแล้วก็อิหยัง
อืม
เจียวอิหยัง เจียวหยัง
มีแจ่วส้มแล้วก็แจ่ววาซาบิ
อ่าสิกินปลาอีไดปลามีได
มีปลาอีกบ่
ปลาเพียเด้สองตัวเด้สองตัว
อ๋อมาเบิ่งก่อนเอ้ไอ้โกคั่วปลาเพียอยู่ อืมได้มาใหม่ๆสดๆเลยในปลาเพียนี่
อ่ะไม่อยากคอยอยากคอยอ่ะ
อืม
เพียปะเพีย้
โอ ย
แม่นไอ้โกเนาะเพิ่นคั่วปลาเพียเอง
ฮะ
ต่อ
นี่บ่เขาว่าเฮ็ดอีหยังก็ไอ้โกแซ่บจะว่ามามาแซ่หยังแซ่น้ำพร้าวบ่
แม่น
แซ่น้ำพร้าวบ่นี่
บ่ทันได้แช่น้ำผักแช่น้ำนี่ก่อนจะเอาไปแช่น้ำผัก
โอ้เดี๋ยวจะไปแซ่น้ำมะพร้าวเขาว่าแซ่บบ่
แช่น้ำผักอ่อนมันหวาน
โอ้เคยเห็นแต่แซ่โซดาสร้างว่าเนาะแซ่น้ำมะพร้าว
มันจังหวานเด้เสร็จ
เอ้าบ่เคยกินจักเทื่อยังว่าเคยแต่อันนั้น แซ่โซดานั่นแหละ
มึงมึงมึง โบแมนโบได้เอาเลือดตัวนั้นน่ะเอาเลือดซื่อๆโบแมนเอาเลือดตัวนั้นน่ะ
ปลาเพียเอามาจากบ้านหยังก็น้องพำบ่นี่
บ่ได้ใส่หยังตัวนั้นบ่มีน้ำปลา
น้องฟัง
สดๆเลยพี่น้องมาแต่บ้านน้องพำปะสียังแดงๆอยู่
ปลาไม้ปลาไม้
ปลาใหม่สดๆอ่า
แช่น้ำยัง ขึ้นมาอันนี้ครับ
แม่น โซดาบ่แม่นแซ่น้ำมะพร้าวเออบ่แม่นบ่แม่นปลาเพียแซ่โซดาเด้ปลาเพียแซ่น้ำมะพร้าวเผาสดๆมาจากกกนี่ อาจะแม่นซอยงามซอยดีอันท่านว่าเนาะ
เราเบ็ดกบ
เฮ็ดตี้บ่เฮ็ดก้อยเพิ่นกินนำได้บ่
เออตัวนี้สุดเชอันนี้ตัวนี้ให้ก่อน
เนาะ
เดี๋ยวไปสิ
เอาตัวนี้ของวัยรุ่นตัวนี้ของวัยรุ่นตัวนี้
ไปกินกับวาซาบินี่วาซาบิ
เอาน่าสิตัวเป็นหลอเนาะจังแซ่บเนาะเป็นผงนี่มันบ่เฮะ
ตัวนี้ได้มันเสียบเข้ามา
แม่นซะบ่
กระสอบจะใส่แต่เดี๋ยว
เออ เออมันสิไปบอกเฮา
แซ่โดนบ่
น้ำข้าว น้ำข้าวอ่อน เออแช่ไว้ซ้ำ
เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
สิบสิบนาทีซ้ำมันหวานให้เนื้อมันหวาน
อืมได้สูตรเด้เด้ได้สูตรเด้
สีมันก็สีแข็งๆเห็นบ่
อืม
สิเป็นแบบกุ้งน้ำมะพร้าวคือว่าหันบ่จะได้เนาะ
แม่นบ่
อืม
อ้าวมีกุ้งน้ำขาวอีกบ่นี่
ได้ยินปลาขาวลุงกดว่าไปเฮือนหมูนะมื้อนั้นเฮ็ดกุ้งน้ำมะพร้าว
อ๋อสิแม่นบ่
เอากุ้งไปใส่ในมะพร้าวนะมาเขาย่านแบบนี้หน่อยกว่าเนาะ
ก็สิอันเดียวกันนี่แหละ
แช่แช่แล้วก็ซีมเบิ่งบัดนี้
อืม
เอาซีเบิ่งเบิ่งซีเบิ่ง ไผสิซีมานี่
แช่ขาเสือน้ำบริสุทธิ์ได้น้ำเปล่านี่
อ่า
เบิ่งแน่แล้วอยากเต้นนี่แหละถ้าว่าไปเปิดเพลงให้แล้วเต้นตึ๊ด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 
แม่นแล้วบริสุทธิ์ดีๆเด้อน้ำขาวนี่
เนี่ยโต เออมึงไงก็จะได้ว่าเออ
เสียแล้ว
ป่าหิมะเพิ่นว่า
เอา
เปลี่ยนชื่อเขาอีกแล้ว นี่ ใส่มือแล้วนะจับใส่ละลายนะน้ำแข็งหั่น
เนาะ
จึงเออใส่มือแล้วมันจังไหวบ่เป็นหยังดอก คนนี้
อ่ะปลาหิมะ
ลงลงลงเขียนไปเบิ่งมันไปจะ
แข็ง
ใส่อยู่บ่น้ำแข็งมาสิสวนๆหน่อยนึงเขาว่า
มันงามบ่
จังหลายจังแซ่บเออ
มันงามบ่
หรือว่าแพ้ในแสนหาแน่นี่
โอ้ยแสนห้าบ่ได้ดอกถาดใหญ่ปานนี้
ได้เลยเนาะ
ถาดใหญ่ปานนี้สิบ่สี่แสนห้าพุ่นบ่
บ่แต่ก็สิใส่ตอนมาได้เด้
เนาะ แม่น
เฮ้ยเฮ้ย หายเด้อ ลูกสาวฉันโทรมาเลย น้องงิ้วน้องงิ้วมาโลด บุญน้องงิ้วน้องงิ้ว
เจ็บคุ้มเด้
มาหาแม่แน่ดู แม่ยังฟันเป็ด
<laughs>
เดี๋ยวมันหวานๆหน่อยนี่ซีมึงเด้อ
ลองซีเบิ่งหาซีแล้วบ่
ซีมนะ
ลองเอาแจ่วส้มมาซีเบิ่งหาเข้ากันอยู่บ่ มันจางกับอันนั้นน้อยนึง
เจียวสมเอาเจียวสม เอาเจียวสมก็ได้มันใส่เบอร์ มือเลือดออก โอ้โอ้โอ้ มันเจ็บลูกอ่อนลูกพันมือจนในเลือดออกเด้ออย่างนี่อ่อนนะ
ได้ไปแล้วถาดหนึงยังอีกถาดสองบัดนี้โอ้จะบ่ได้สามสี่ถาดพุ่นบ่นี่
ฮะ
อะไรได้เว้ย
จักโลก็ป่า
ฮะ
ป้าบ่
แม่น
หัว
ป้าตัวนี้ ประมาณสามโลครึ่ง
โอ้สามโลครึ่งได้ซีนหลายขนาดเนาะมันมันใหม่เนาะเฮาซอยใหม่ๆมันก็สิเด้งแบบนี้เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้แช่ฟรีเซอร์เด้
หมอเป็ดหมอ มันดิบมันกินบ่ทันได้มันดิบอยู่ก็จะกิน
มันดิบกินมาทันไหนลูก
มันดิบ นี่หมอนี่หมออันนี้หมอ
อ้าวอยากกินเป็ดดิบร้านก็ได้บัดนี้
เอาตัวใด มันเฮียอยู่นี่บ่ อยู่ไส เว้าดีๆติวะ
อยู่ใจแหละ
นี่หมอนี่หมอ นี่หมอ นี่บ่
อ๋อสิมากินเอาเบิ่งเอาเบิ่ง ไป เฮ้ยเป็นจังไหน แซ่บอยู่บ่
แบบ
แซ่บอีหลีบ่
เนาะอี
กินให้เบิ่งไหมกินให้เบิ่งไหมชัดๆแน่ ไปกินจาก ซ้ำสดๆเลยเนาะ อืมรสชาติเป็นจังไดเดี่ยนบ่ข้าวบ่ข้าวเดียวเบิดมันบ่
เบิร์ดข้าวเยอะเบิร์ด
โอ้
ปลาหิมะ
เอา
แซ่หนาวขาวเนื้อมันหวานเหมือน
เอาเบิ่ง
ไม่หรอ พี่จำเจียวด้วย
เอาเจียวคิ้วเบิ่ง
อืม
จำเจียวคิ้วไปเบิ่งในมอนเจียวคิ้วเจียวคิ้วไอ้โก้ยังคนอยู่
มึงบอกว่าไอ้เรื่อง
อืม
บ่ใส่ซีอิ๊วบ่เนี่ยบ่
กินสดๆเลยเดี๋ยวนะบางอ่อน
ใส่
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
นี่ถ้ามามึงเนี่ย
โซ่ทานบุโซ่เบิ้งในมอนเอาคุยหลายๆเจียวคิ้วหน่อยโอ้บัสบีได้เนาะอ้าว
ว่าว่ามึงอ่อนนะกิน
เบิ้ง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 คุยได้หลายๆโลดบางอ่อน
อันนี้พูนพูนเอ้ย
บายเป็นจังไหนแซ่บเออเซ็ตบานี่
เอามาขวดไหมมา
กูจะนวดนะ
ยั่วกันกินนะพี่น้องยั่วกันกินแล้วคนมาทะเลเอาไปกินก่อนล่ะ
ใส่ซีอิ๊วหน่อยดิวะ
ปรุงมาตั้งเดียว
โอ้ยสะพอ
เป็นยังไงขึ้นขึ้นดังมันบ่
อืมต้นคนไหนมันตัวนี้มันบ่คืนปานไหนหรอกตัวมัน
อ๋อกินขี้ปลาเพียแซ่บแห้งบ่แซ่บแห้งบ่
แซ่บแห้งบ่
โอ้แซ่บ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 
กินกี่ปลาเปียใส่หลาพี่โค
นี่ต้มเป็ดตัวนี้กำลังเลงไฟอย่างไงยานมาบ่ทันเปื่อยเป็ดลาหรือเป็ดกา
เป็ดกา
สุมไฟใส่อย่างไงฝ้าวสุก
มีหยัง
กีป้าจะเบิดเท่านั้นบ่
เนี่ยก็หันนั่นที่ไงพ่อตุ้ย
พ่อช่วยจะได้โอ้ฝาดเดียว
ห้าลูกกินเดี๋ยวก็ได้เลย
อ๋อ
ไอ้หน่อยกินแน่ขนมไหมไอ้หน่อยกินแน่
ตกใจ
ไอ้หน่อยกินแน่ไปไปมามาขอกินแน่
ว่าเออดี
มา
สองค่ะ
ขอแน่พาไปซื้อของดีได้ไหม
ก็อีโพกัน
กาเอิดฟ้ามาให้ไหมบ่สนใจแล้วก็บ่ได้กินพ่อพี่
นี่ได้ฝ่ายมาเห็นบ่
อันนี้ฝามาเลย
เด้ฟ้ามาแล้วฟ้าใสมาแล้วฟ้าใสไปไปวัดคิดซาเล้งไป
ไปไปน้ำฝาน้ำกดฝาไว้ไปไปสิได้ปลาคอห้ามมีเท่านั้นบ่
ไฟแดง
เอาเรื่องพี่พูด
นี่นะหนึ่งมา
อ่านใช่ใช่เลยก็เว้นเวลาเลยถ้าคนเว้นไม่ได้
ไฟโยกแล้ว เนาะ กำลังกำลังทาซิ่งว่าโดยโดยโดยบ่ทาซิ่งขวาบ่บงกันบ่นี่ โดยโดยโดย อ้าวพี่น้อง หัวใหญ่ขนาดเลย ไฟบ่แห้งเนาะบ่คือเตาแก๊ส อืม แซ่บแซ่บ